ช่วงรอบวันที่ผ่านมาครับกระแสที่เป็นที่พูดถึงเอาเฉพาะในประเทศไทยเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเชื่อว่ามันคงหนีไม่พ้นวลีคำถามที่บอกว่าเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่ไม่รู้จักเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมันแปลกหรือไม่ ประเด็นตรงนี้ก็มีคอมเมนต์ถกเถียงกันให้ความคิดเห็นกันสนุกสนานในบ้านเราประเทศไทย ส่วนสำหรับตัวเฮดโค้ชอย่างรูเบน อโมริม สิ่งที่น่าแปลกสำหรับเขาก็คือเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่ไม่รู้จักการอับอายเวลาพ่ายแพ้หรือการแพ้คาบ้านซ้ำซาก อันนี้มันน่าแปลกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมหัวเสียหัวร้อนสุดๆครับ หลังจากจบเกมที่พ่ายแพ้กับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดคาบ้านอีกครั้งด้วยสกอร์ 0-2 เดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นที่รูเบน อโมริมก็เก็บกดเอาไว้ไม่ไหวต้องพลั่งพลูมันออกมา เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องนี้ครับส่วนนอกเหนือจากนี้ประเด็นน้ำจิ้มที่ก็เป็นที่น่าสนใจแบบพันๆวับๆแวมๆแล้วกัน เห็นมาก็เอามาฝากอัปเดตให้เพื่อนๆ นั่นคือประเด็นเรื่องการเสริมทัพเล็กน้อย เริ่มต้นที่กองหน้าตัวความหวังที่สุดปัญหาใหญ่ที่สุดของปีศาจแดงคือการจบสกอร์ ดังนั้นยังไงซัมเมอร์นี้ก็ต้องมีการซื้อกองหน้าดาวยิงถล่มตะข่ายเข้ามา และคนที่มีแนวโน้มมากที่สุดนั่นคือ <laughs> เลียมดีแลป <laughs> กูละท้อ กลัวเหลือเกินกลัวจะเอามาพัฒนาคู่กับฮอยลุนแล้วมันจะหาคำว่าปัจจุบันไม่เจอกันอะอัปเดตความคืบหน้าเล็กน้อยจากเบนจาคอบกับอเล็กคูครับเขาบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงล็อกเป้าหมายความสนใจไว้ที่เลียมดีแลปเช่นเดิม และดูจากแนวโน้มหากแมนยูไนเต็ดเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกได้ นั่นหมายความว่าสโมสรจะต่อยอดในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า มันก็ตรงตามสเปคที่ตัวของเลียมดีแลปเขาปรารถนาเอาไว้ เพราะถ้าเกิดเจ้าตัวจะย้ายทีมเนี่ยก็อยากไปเล่นให้กับทีมที่มีโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกไปลุยรายการฟุตบอลยุโรปนั่นเองครับโดยนอกเหนือจากยูไนเต็ดก็คือทางเชลซี จริงๆประเด็นอัปเดตตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่หรอก แต่แค่อยากจะมีให้มันมาบนหน้าข่าวเท่านั้นแหละเท่าที่ดูอ่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่า เลี่ยงได้หรือว่าเลือกได้มากกว่านี้เนี่ยลองหาคนอื่นอีกสักนิดไหมยูไนเต็ดและถัดมาครับจากแมนเชสเตอร์นิวโดยซามูเอล ลักเคิร์ตเขาบอกว่าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อให้จบฤดูกาลเนี้ยจะไม่ได้แชมป์ยูโรป้าลีกบอร์ดบริหารก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็ไม่ว่ากันแต่เป้าหมายสำหรับฤดูกาลหน้าคือการทำอันดับติดท็อป 6 ให้ได้หรือจบอันดับ 1 ใน 6 นั่นเองโอ้โหเอาสิจาก 16-17 เป้าหมายฤดูกาลหน้าเราจะต้องไปท็อป 6 มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมารอดูกันแล้วที่บอกว่าไม่ได้แชมป์ยูโรป้าลีกก็ไม่ว่ากันถ้ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นประเด็นของบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันปีศาจแดงของพวกเราที่มีข่าวพัวพันกับหนึ่งในทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาลครับล่าสุดก็มีอัปเดตจากทางเบนจาคอบออกมาเช่นเดิมเขาบอกว่าณตอนนี้ครับทางสโมสรอัลฮิลาลเนี่ยยังให้ความสนใจในตัวบรูโน่ เฟร์นันเดสเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะมีการติดต่อกับตัวแทนของฝั่งบรูโน่ภายในสัปดาห์นี้ และสำหรับระยะเวลาในการให้บรูโน่ไปคิดพิจารณาแล้วตัดสินใจก็คือในรอบสัปดาห์เช่นกัน เพราะพวกเขาต้องการเร่งกระบวนการเจรจาทุกอย่างให้มันจบสิ้นก่อนที่ฟุตบอลสโมสรโลกมันจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเอาจากความสนใจความต้องการแมนยูไนเต็ดไม่มีความประสงค์ที่จะขายนักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อขายห้ามแตะต้องสำหรับตัวบรูโน่ณปัจจุบันที่เรารู้กันมาคือมีความสุขกับแมนยูไนเต็ดต่อสัญญาก็วางเป้าหมายวางโปรเจกต์ไว้กับทางอินีออสว่าจะเป็นศูนย์กลางในทีมโปรเจกต์ฟุตบอลของอินีออสและในทีมของรูเบน อโมริมนั่นเองครับตัวรูเบน อโมริมก็เคยบอกแล้วว่าบรูโน่คือคนสำคัญไม่แปลกที่ทุกทีมอยากได้แต่ยูไนเต็ดก็ต้องการมีนักเตะระดับนี้ไว้กับทีมนั่นเองครับและนี่คือข่าวอัปเดตเล็กๆน้อยๆทีนี้เรามาดูความสนใจในรอบวันที่ผ่านมาดีกว่ากับคำสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม ไม่รู้จักเซอร์อเล็กเนี่ยมันแปลกไหมสำหรับแมนยูไม่รู้แต่การที่นักเตะยูไนเต็ดแท้ๆรับค่าเหนื่อยกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้จักคำว่าอับอายกับความพ่ายแพ้กันบ้างเลยหรือนี่คือเรื่องใหญ่ประเด็นร้อนที่รูเบน อโมริมรับไม่ได้กับวัฒนธรรมหรือว่าทัศนคติความคิดของนักเตะยูไนเต็ดชุดนี้โดยประเด็นต่างๆที่อโมริมเขาพูดเอาไว้ก็จะมีดังนี้ครับเริ่มต้นที่การบอกว่าก็รู้สึกอายครับเมื่อมองไปดูที่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกซึ่งเอาจริงๆเราแฟนยูไนเต็ดอายกันมาตั้งนานแล้วครับตอนนี้ใช้คำว่าชินแล้วแหละ <laughs> แต่ก็ชินไม่ได้นะชินแค่ฤดูกาลนี้นะฤดูกาลหน้าไม่เอาแล้วนะ <laughs> ถัดมาเขาก็บอกว่าตอนนี้เรากำลังจะสูญเสียความเป็นสโมสรใหญ่เพราะว่าการที่เราลงไปเล่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับการพ่ายแพ้แพ้แพ้แบบอย่างเงี้ยต่อเนื่องเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติหรือเป็นเรื่องรับไม่ได้เป็นเรื่องเหมือนโลกจะแตกนี่คือสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นกับสโมสรใหญ่แล้วพอมันเป็นเรื่องปกติแสดงว่าเรากำลังจะเสียตัวตนหรือเสียความเป็นสโมสรใหญ่ไปแล้วอันนี้คือเรื่องที่ถูกต้องจริงๆแหละครับเพราะว่าทุกวันนี้นักเตะยูไนเต็ดเหมือนลงไปเล่นก็ถ้าแพ้ก็แพ้ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรเกมไหนที่มีโฟกัสสำคัญเป็นเกมเจอทีมใหญ่อยากจะเน้นก็เน้นกันเต็มที่เล่นกันดีผิดฟอร์มแต่พอเจอทีมระดับปกติกันเล่นกันเช้าชามเย็นชามดีก็ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่มันเป็นแบบนี้มาต่อเนื่องจริงๆไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้ด้วยครับแต่ฤดูกาลนี้แผลมันหนักไปหน่อยเนาะถัดมาออมริมก็บอกว่าตอนนี้มีเรื่องใหญ่ที่ต้องคิดแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆหลังจบฤดูกาลนี้แม่งก็ไม่แปลกหรอกมึงเล่นสภาพนี้พ่ายแพ้ต่อเนื่องชัยชนะล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกคือย้อนไปกลางเดือนมีนาคมก่อนจะเบรกทีมชาติอะชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ที่บุกไปเอาชนะที่ King Power Stadium นั่นคือชัยชนะนัดล่าสุดในเกมลีกที่ยูไนเต็ดคว้ามาได้นอกเหนือจากนี้พอผลัดเปลี่ยนปฏิทินมาเป็นเดือนเมษายนเละเทะครับเก็บชัยชนะไม่ได้บนฟอร์มการเล่นที่ก็ย่ำแย่ไม่แปลกที่อมริมก็ย้ำว่าเรายังมีงานต้องทำอีกเยอะมากต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากหลังจบฤดูกาลนี้และเราก็ต้องแข็งแกร่งแล้วก็กล้าหาญมากๆในช่วงซัมเมอร์เพราะเราจะมีฤดูกาลแบบนี้อีกไม่ได้แล้วถ้ามึงยังมีแบบนี้อีกเนี่ยย้ำเลยว่าอย่าให้มีครั้งที่2และถ้ามีครั้งที่2อย่าให้มีครั้งที่3แล้วถ้าเกิดว่ามันมีครั้งที่3ขึ้นมาล่ะครั้งที่4นี่ไม่ควรแล้วจริงๆมึงไม่ควรตั้งแต่ครั้งที่1แล้วเพื่อน และถัดมาครับอีกหนึ่งประเด็นที่พออโมริมพูดออกมาจากปากตัวเองมันก็ชวนให้เป็นประเด็นเป็นกระแสแล้วเป็นที่ถกเถียงเยอะมากนั่นคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นฤดูกาลมาแล้วมันยังเป็นสภาพแบบนี้เล่นแบบเฉยแฉะเล่นแบบไม่เอาผลการแข่งขันแพ้ก็เป็นเรื่องยอมรับได้เขาก็อาจจะต้องถอยเพื่อให้คนอื่นเข้ามารับผิดชอบแล้วลองทำดูแทนนี่เป็นประเด็นที่โอ้โหทุกคนต่างก็เอาและอโมริมแม่งถอดใจแล้วปะวะมันรับไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราลองแลกเปลี่ยนพูดคุยประเด็นนี้กันดูเนาะแล้วก็จะมีประเด็นสุดท้ายครับที่น่าสนใจคืออโมริมบอกว่านัดชิงตอนนี้มันไม่ได้น่าเป็นห่วงเพราะนั่นคือปัญหาที่เล็กที่สุดสำหรับพวกเราเลยเราจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันฝังรากลึกลงกว่านี้มากนี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นร้อนๆที่อโมริมเขาพูดออกมาซึ่งเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาก็จะมีสัมภาษณ์ออกมาอีกชุดกับทางสกายสปอร์ตแต่ว่าชุดถ้อยคำประเด็นคำถามหรือที่พูดออกมามันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับไม่ได้ว่าออกจากประเด็นอะไรตรงนี้ไปมากสักเท่าไหร่และตรงนี้ครับทั้งหมดที่เขาพูดมาอโมริมก็บอกว่าให้มองมาที่ตัวเขาเขาเป็นคนรับผิดชอบตรงนี้อย่าไปโทษนักเตะอย่าไปโทษทีมเขาเองเขาหมายถึงตัวเขาทั้งหมดซึ่งถ้าเกิดเราลองดูกันครับในมุมของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราลองมาย้อนมองดูตัวรูเบน อโมริมกันสักหน่อยว่านับตั้งแต่เข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเรามีความรู้สึกหรือว่าประทับอกประทับใจหรือมีประเด็นอะไรที่น่าแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ตรงนี้เปิดพื้นที่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้เต็มที่เห็นด้วยตรงไหนไม่เห็นด้วยตรงไหนชื่นชอบอะไรไม่ชื่นชอบอะไรลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลยครับส่วนปัญหาสำหรับผมกับรูเบน อโมริมเนี่ยถ้าเกิดว่าดูพออโมริมเข้ามาเขาต้องการทำแบบนั้นเขาต้องการวางแท็กติกแบบนี้แต่ปัญหาที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆเนี่ยมันคือเรื่องของชุดความสามารถผู้เล่นเราจะสังเกตเห็นกันได้เลยครับว่าแต่ละเกมที่อโมริมจัดทีมลงไปเนี่ยมันต้องจัดแบบที่ถ้าเกิดตรงนี้มีคนนี้ได้มันก็จะเสียบางจุดไปสมมุติว่าในแผนกมิดฟิลด์ตรงกลางถ้าเกิดว่าใช้คาเซมิโร่คู่กับอูกาเต้ยูไนเต็ดวันนั้นแดนกลางก็จะได้เรื่องประสบการณ์ได้เรื่องพละกำลังของอูกาเต้มาช่วยทดแทนในการตัดบอลไล่บอลแต่สิ่งที่ขาดหายไปคือคนที่จะสามารถพลิกบอลจากกลางสนามขึ้นไปข้างบนได้คนที่จะมีระยะการจ่ายบอลแทงยาวๆขึ้นไปข้างบนที่ปกติคาเซมิโร่ทำได้บ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นส่วนอูกาเต้ไม่เลยวิธีของอูกาเต้คือพยายามรับบอลแล้วหาเพื่อนที่ว่างที่สุดสะดวกที่สุดแล้วส่งบอลให้เพื่อนเล่นต่อเขาจะรับฝากส่งขยับแค่นั้นเล็กๆใกล้ๆแต่ถ้าเกิดพูดถึงการพลิกบอลเอาตัวรอดจากกลางสนามเปลี่ยนจากรับเป็นรุกด้วยการพลิก turn จังหวะเดียวนี่คือสิ่งที่ยูไนเต็ดแทบไม่มีเลยแล้วชุดความสามารถผู้เล่นยูไนเต็ดทำไม่ได้ด้วยถ้าจะใช้คาเซมิโร่ก็ต้องใช้อูกาเต้มาช่วยชดเชยเรื่องพละกำลังถ้าจะใช้บรูโน่ถอยลงมาก็ต้องเอาอูกาเต้มาช่วยตัดบอลตัดเกมอะไรแบบเนี้ยมันคือชุดความสามารถที่ถูกบีบรัดถูกจำกัดมากๆหรือตัวอย่างเช่นกองหน้าตัวเป้าเรามีคนนึงเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่เป็นกองหน้าเด็กมากอย่างลาสมุสฮอยลุนและมีคนหนึ่งที่เขายืนยันตลอดว่า I ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า I เป็นกาว 9.5 ไอ้เจ๊กแม่แล้วกูจะใช้มึงยังไงอโมริมก็พยายามแก้ไขจนสุดท้ายไปเจอพอจะเล่นได้ก็คือเล่นหลังกองหน้าแต่ก็ดันซวยมีอาการบาดเจ็บไปซะก่อนแต่ประเด็นตรงนี้มันก็เป็นข้อจำกัดที่ว่าถ้าไม่อยากใช้ฮอยลุนอยากเปลี่ยนคนอื่นมาเล่นแทนมันก็ไม่มีแล้วครับในทางเลือกนี้เอาเซิร์กซีลงไปพอไปเล่นเป็นกองหน้ามันก็ชัดว่าเขาก็ไม่ใช่ธรรมชาติเป็น striker จริงๆและถ้าเกิดทางเลือกอื่นนอกจากนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นเด็กไปเลยนี่คือชุดความสามารถผู้เล่นที่อโมริมถูกจำกัดว่ามันมีแค่นี้แล้วเขาก็ต้องเข็นพวกนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือตำแหน่งตัวรุกหลังกองหน้ามีบรูโน่ก็จะได้เรื่องของการออกบอลจ่ายบอลลุ้นยิงประตูลุ้นทำแอสซิสต์แต่เรื่องพลังงานเรื่องการ speed ควบบอลลากกินตัวไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะบรูโน่เดิมทีเขาเป็นมิดฟิลด์เป็น playmaker เป็นเบอร์ 10 ที่มีหน้าที่ในการจ่ายบอลให้บอลมันเคลื่อนที่เขาไม่ได้เป็นคนที่ลากเลื้อยกินตัว 1-1 เก่งขนาดนั้นพอไปหาสเปคนักเตะที่เล่นลากเลื้อยกินตัว 1-1 เก่งอย่างกานาโชก็กลายเป็นนักเตะที่ถนัดในการเล่นด้านนอกเล่นริมเส้นก็ปรับให้ไปเล่นด้านนอกได้มีการยืดหยุ่นไปแล้วพอปรับไปเล่นด้านนอกทีนี้ปัญหาก็คือการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายจะจับจะจ่ายจะยิงมีปัญหาไปหมดจังหวะจับบอลแรก first touch ก็มีปัญหาจับบอลกระโดกกระเดกกระเด้งกระดอนไม่รู้ว่าจับแต่ละ play แต่ละทีจะได้ลุ้นเอาบอลขึ้นไปหรือจะโดนโต้กลับเพราะเสียบอลก็ไม่รู้พอจังหวะไปพื้นที่สุดท้ายเอาและจังหวะนี้ต้องจ่ายหรือต้องยิงต้องมาลุ้นกันอีกว่าไอ้ที่จ่ายเนี่ยมันจะตรงเพื่อนไหมหรือไอ้ที่จะยิงเนี่ยมันจะยิงเข้ากรอบหรือเปล่าซึ่งอย่างที่เห็นกันครับโอกาสมากมายอเลฮันโด กานาโชก็โยนทิ้งเป็นว่าเล่นแม้กระทั่งนักเตะคนอื่นๆมันก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่คือชุดความสามารถผู้เล่นเบื้องต้นในทีมยูไนเต็ดที่เป็นปัญหาทับซ้อนต้องเอาคนนี้มาแก้ตรงนั้นเอาตรงนั้นมาแก้ตรงนี้นับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็ยอมรับกันตามตรงว่าด้วยชุดผู้เล่นที่เขาได้รับมาเนี่ยคุณภาพมันไม่ถึงมันไม่สามารถจะเล่นแบบที่เขาต้องการได้และถ้าเกิดว่าไม่เล่นแบบที่เขาต้องการเล่นแบบที่เอาชัยชนะให้ทีมไปแบบต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอก็ทำไม่ได้เพราะนอกจากชุดความสามารถจะทำไม่ได้ความตระหนักรู้หรือทัศนคติก็เป็นปัญหาเหมือนกันนักเตะยูไนเต็ดทุกวันนี้เคยชินกับการที่ผิดก็ไม่เป็นไรพลาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่เพราะด้วยความที่นักเตะกลุ่มนี้ส่วนมากเป็นนักเตะอายุน้อยๆเป็นเด็กที่ไร้ประสบการณ์พอถูกดันขึ้นมาถูกเอามาใช้งานเป็นตัวแบกเร็วเกินกว่าเหตุโดยที่ไม่มีตัวหลักจริงๆคอยจัดการคอยช่วยเหลือเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าพวกเขาสามารถผิดพลาดกี่ครั้งก็ได้ต่อ1เกมต่อ2เกมต่อ1เดือนต่อ 2-3 เดือนผิดพลาดแม่งเป็นฤดูกาลก็ทำได้เพราะผิดยังไงก็ไม่มีใครมาแทนผิดยังไงกูก็ยังอยู่ที่นี่กูซ้อมเต็มที่กูทำทุกอย่างเต็มที่ก็ทำเต็มที่แล้วอะแต่ลงไปดีไม่ดีไม่รู้ผลงานดีไม่ดีไม่รู้แต่ทำเต็มที่แล้วบีบบังคับให้ผู้จัดการทีมต้องใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้กูก็ไม่มีใครเหลือให้ใช้แล้วเหลือแต่เด็กที่เป็นเยาวชนการไปเอาเด็กขึ้นมาเร็วเกินกว่าเหตุมันอาจจะดูดีในแง่ของมุมแฟนบอลที่บอกว่าเอาเด็กขึ้นมาสนับสนุนเด็กแต่ในมุมของเด็กหลายครั้งมันก็ทำลายพวกเขาเหมือนกันเพราะถ้าเกิดเอาขึ้นมาเร็วเกินเจอความกดดันเข้มข้นแล้วมันผิดพลาดซ้ำต่อเนื่องเด็กอาจจะเสียขวัญแล้วก็เจิงไปเลยก็ได้ นี่ก็เป็นปัญหาที่เนี่ยรูเบน อโมริมต้องมาเจอกับชุดผู้เล่นที่ทัศนคตินี่ยังเด็กอยู่มากยังอ่อนอยู่มากกับการที่ตระหนักรู้ว่าจังหวะไหนควรต้องเด็ดขาดจังหวะไหนพลาดไม่ได้จังหวะไหนที่ต้องถูกต้องเท่านั้นซึ่งนี่คือปัญหาที่รูเบน อโมริมก็เนี่ยต้องมาเจอกับทีมชุดนี้ความสามารถถูกจำกัดช่วงวัยช่วงอายุก็ถูกจำกัดด้วยประสบการณ์ต้องมานั่งจำจี้จำไชบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะซึ่งพูดทุกเกมแม่งก็เป็นเหมือนเดิมครับนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ก็น่าเห็นใจในตัวรูเบน อโมริมเช่นกันกับตัวผู้เล่นที่ความสามารถจำกัดช่วงวัยช่วงอายุถูกจำกัดว่าต้องใช้เด็กต้องพัฒนากันต่อไปทีนี้เมื่อเราดูเรื่องผู้เล่นและข้อจำกัดตรงนี้เราเห็นใจอโมริมแต่ในแง่ของรูปแบบวิธีการเล่นไอ้ตรงนี้มันก็ชวนตั้งคำถามรูเบน อโมริมเข้ามาพร้อมกับความเด็ดขาดชัดเจนว่ากูหลัง 3 เท่านั้นกูคือริมหลัง 3 ซึ่งพออโมริมมาถึงเขาจัดหลัง 3 ยูไนเต็ดก็โอ้โหตระหนกตกใจเอาเว้ยแฟนบอลนั่งคุยกันนักวิเคราะห์สื่อก็วิจารณ์กันวิเคราะห์กันเต็มที่ตามหน้าสื่อสุดท้ายอโมริมก็พยายามใช้หลัง 3 ต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันแต่ไอ้หลัง 3 ของอโมริมมันชัดเจนว่าวันแรกๆนักเตะยูไนเต็ดขาดความเข้าใจในการยืนตำแหน่งสูงมากจากหลัง 4 ที่เล่นกันมาตั้งแต่เยาวชนดาวรุ่งเล่นกันมาต่อเนื่องจนอยู่ดีๆต้องมาเปลี่ยนแปลงกระทันหันมันไม่แปลกที่นักเตะทุกคนในสโมสรจะมีความงุนงงและต้องใช้เวลาในการปรับตัวเรื่องความคุ้นชินต้องหาว่าจะต้องยืนตรงไหนตอนมีบอลตอนไม่มีบอลขยับตอนไหนถึงจะถูกต้องถึงจะผิดพลาดเขาไม่รู้กันจริงๆก็มันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปซึ่งตัวอมริมยอมที่จะใช้เวลาตรงนั้นเพื่อให้นักเตะเนี่ยคุ้นชินคุ้นเคยและเรียนรู้กันเขาบอกในวันแรกๆที่เข้ามาทำงานบอกว่าเขามีอยู่2ทางเลือกนั่นคือก็เล่นกันแบบยืดหยุ่นค่อยๆปรับวิธีการกันไปแล้วโยนไอเดียโยนแนวคิดวิธีการนั้นทิ้งไปค่อยๆปรับตัวกันไปแต่ปีหน้าฤดูกาลหน้าเราก็จะกลับมาเจอกับปัญหาเดิมๆหรือ2คือเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วยอมเจ็บปวดยอมทนทุกข์ทรมานสักหน่อยเพื่อว่าปีหน้าเราจะดีขึ้นเราแฟนบอลก็เอาเว้ยอโมริมพูดมาขนาดนี้ปีแรกอะหลัง3เต็มที่อโมริมปรับให้พวกนี้มันคุ้นเคยกันหน่อยเดี๋ยวมันคงดีขึ้นซึ่งเราก็ดูผ่านมาแบบเกมแล้วเกมเล่าเกมแล้วเกมเล่าถามว่ามันดีขึ้นไหมส่วนตัวผมมองว่าความคุ้นเคยในการยืนตำแหน่งของนักบอลเล่นเป็นหลัง3เนี่ยมันดูดีขึ้นดีขึ้นในที่นี้คือมันคุ้นเคยมากขึ้นมันคุ้นชินมากขึ้นเพราะมันถูกทำซ้ำแบบเกมสู่เกมถ้ามึงยังไม่คุ้นเคยคุ้นชินก็ต้องโดนตบกระบาลแล้วถูกไหมมึงทำกันทุกวันทำกันทุกเกมทำกันเป็นกิจวัตรมันก็ต้องคุ้นเคยดีขึ้นบ้างแหละในการไปยืนตำแหน่งต่างๆว่าจะต้องขยับตอนไหนลงตอนไหนหุบเมื่อไหร่อาจจะยังไม่เป็นธรรมชาติยังดูกระโดกกระเดกบ้างในบางสถานการณ์หรือบางคนบางตำแหน่งแต่เป็นเรื่องเข้าใจได้แต่ประเด็นที่นอกเหนือจากตำแหน่งมันคือเรื่องของรูปแบบวิธีการครับไอ้ตำแหน่งหลัง3เนี่ยเราเข้าใจได้ว่าเขาให้นักเตะยืน formation แบบนี้ขยับตัวแบบนี้รักษาตำแหน่งแบบนั้นแบบนี้แต่วิธีการรูปแบบการเล่นช่วงแรกที่อโมริมเข้ามานอกจากหลัง3เขาพยายามเปลี่ยนยูไนเต็ดจากเดิมในยุคเอริกเทนฮากที่คุ้นชินกับการเล่นบอลจังหวะเปลี่ยนผ่านจังหวะ transition ตรงกลางตัดได้กองหลังตัดได้แล้วเปลี่ยนบอลจากรับเป็นรุกใช้ความสามารถของบรูโน่ออกบอลในแนวดิ่งแนวลึกไปให้นักเตะมีความเร็วอย่างแรดฟอร์ดกานาโช ควบ speed ขึ้นไปเอาพื้นที่ว่างหลังลายกองหลัง แล้วก็ไปเข้าทำประตูจะยิงจะจ่ายอะไรก็ว่ากันไป นี่คือวิธีการที่ยูไนเต็ดทำแบบนี้มาตลอด แล้วมันได้ผลในยุคเอริกเทนฮากพออโมริมเปลี่ยนวิธีการห้ามให้บรูโน่จ่ายบอลแบบนี้ เราจะไม่เล่นบอลแบบว่าตัดได้แล้วพยายามจ่ายไปพื้นที่ว่าง เพราะมันเสี่ยงจะเสียบอล มันเป็นบอลที่นักเตะใช้แค่ความเร็วแล้วก็ไปเล่นกับจังหวะอย่างเดียว เขาอยากให้ทีมเนี่ยครองบอลต่อบอลกระจายบอลหาช่องเข้าทำเป็นฝ่ายที่ได้ครองได้เล่นกับลูกบอลมากกว่านี้ ไม่อยากให้จ่ายแล้ววิ่งอย่างเดียวเข้าทำเหมือนที่เคยทำกันมา เขาจะเปลี่ยนตรงนี้ช่วงแรกๆอโมริมบังคับแล้วพยายามเปลี่ยนก็จะเห็นว่ายูไนเต็ดเนี่ยบอลอยู่ตรงกลางวนกลับมากองหลัง อยู่ตรงกลางอยู่ริมเส้นจะเป็นวิงแบ็กเป็นหลังกองหน้า แต่ก็สุดท้ายจะวนกลับมากองหลัง วนอยู่แบบเนี้ยมันไม่เข้าพื้นที่สุดท้ายเพราะยูไนเต็ดนักเตะไม่รู้จะสร้างสรรค์เกมกันยังไง ไม่รู้จะเอาบอลเข้าไปพื้นที่สุดท้ายกันแบบไหน ขาดวิธีการขาดไอเดีย ช่วงแรกๆยูไนเต็ดเก็บผลลัพธ์ก็ไม่ได้ รูปแบบวิธีการเล่นก็โอ้โหไม่ entertain เลยครับ ยิ่งดูยิ่งน่าเบื่อ แฟนในสนามมีเสียงโห่กดดันว่าให้เอาบอล attack attack ไปข้างหน้า เพราะมึงวนกลับหลังอย่างเดียว กลายเป็นทีมที่พยายามครองบอลแต่จังหวะรับส่งฟุตบอลแม่งก็ไม่ดี เพราะมันจับจ่ายไม่กี่ทีมันก็เสีย พอบอลที่มันจะ safe ที่สุดก็คือจ่ายคืนประตู ให้ประตูเล่นกับกองหลังแค่เนี้ยมึงจะครองไปทำไมอโมริมก็โดนกดดันโดนกระแสโดนอะไร แล้วผลการแข่งขันมันไม่ได้ด้วย จนสุดท้ายเขาก็ยอมอะในเมื่อวิธีการไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้ งั้นเขาขอครึ่งหนึ่งแล้วกันยอมลดมันลงมา จากเดิมที่วิธีการแบบนี้กับหลัง 3เขายอมเอาหลัง 3 อย่างเดียวและวิธีการปรับไปเล่นตามที่นักเตะถนัดอ่ะมึงถนัดเล่นแบบ transition ใช่ไหมถนัดบอลยาวๆแล้ววิ่งใช่ไหมอ่ะกูยอมแล้วเอาบรูโน่มาจ่ายบอลให้กานาโชวิ่ง แล้วก็จะสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ยโอกาสหรือจังหวะเข้าทำมันมีอยู่ไม่น้อย เพียงแต่ว่านักเตะยูไนเต็ดส่วนใหญ่พอเข้าจังหวะสุดท้ายแม่งจบกันไม่คม ยิงข้ามคานไปดื้อๆหลุดเดียวก็ยิงออกชนเสาติดเซฟแบบที่ควรจะเป็นประตูแต่ทำไม่ได้ แต่พอไปเล่นยูโรป้าลีกกลายเป็นว่าเป็นอีกทีม ยิงกันได้ดีโอกาสยิงแล้วทำกันได้ อาจจะมีหลายครั้งที่ทิ้งไปบ้าง แต่มันก็มีหลายครั้งที่ทำกันได้ แล้วยิงประตูได้เยอะ นี่คือความแตกต่างที่รูปแบบวิธีการอโมริมเนี่ยจากหลัง 3 เล่นแบบครองบอลเปลี่ยนมาเป็นหลัง 3 เหมือนเดิม แต่เล่นแบบ transition มากขึ้น เล่นแบบจ่ายพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น เราก็เลยจะเห็นว่าเนี่ยรูปแบบวิธีการรูเบนอโมริมเนี่ยตอนแรกเข้ามามันไม่เข้ากับนักเตะชุดนี้ไม่เข้ากับชุดความสามารถไม่เข้ากับสเปคผู้เล่น แต่พอปรับให้เข้ากับความถนัดนักเตะมากขึ้น กลายเป็นว่ายูไนเต็ดก็เริ่มดูดีขึ้นมา แต่ไอ้ดูดีขึ้นมามันก็ยังไม่ดีขนาดนั้น เพราะสุดท้ายทุกวันนี้ยูไนเต็ดก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ มันก็วนกลับไปที่ตัวปัญหาเดิมที่ว่านักเตะยูไนเต็ดเนี่ยชุดความสามารถไม่ดีมันต้องเล่นแบบทดแทนกัน แล้วทัศนคติ mindset ความคิดก็คิดกันแบบกูพลาดก็ไม่เป็นไรกูผิดก็ไม่เป็นไรวันนี้แพ้กูก็ไม่เป็นไรเกมหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันยังติดกับความคุ้นเคยแบบนี้ ซึ่งจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องการชนะหรือการแพ้ในแต่ละเกม เอาแค่ว่ายืนหน้าบอลยืนอยู่ในบางสถานการณ์แล้วพยายามจะชนะแต่ละจังหวะเนี่ยแพ้มันยังไม่เป็นไรเลยเราจะเห็นนักเตะยูไนเต็ดเวลาที่ต้องดวลกับคู่ต่อสู้1ต่อ1แล้วเป็นฝ่ายตั้งรับ มันจะยืนแบบเม่อเม่อ ขยับไปเหมือนขยับไปตามหน้าที่ขยับว่ากูไม่หลุดตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้พยายามจะเอาตัวกระโจนเข้าไปแย่งบอลไม่ได้พยายามจะอ่านสถานการณ์หรือจะพยายามตัดบอลถ้าคู่แข่งเลี้ยงเลาะดึงจังหวะโยกกึกนึงแล้วผ่านไปได้ก็เชิญครับไม่เป็นไรมันไม่ตระหนักรู้ถึงการที่ว่าถ้าเกิดหลุดจากกูไปผ่านจากกูไปข้างหลังเพื่อนกูจะเหนื่อยแน่ๆถ้าหลุดจังหวะนี้ไม่รีบตัดจังหวะนี้จังหวะต่อไปมันอาจจะไปถึงประตูก็ได้ทีมเราอาจจะเสียประตูก็ได้นักเตะยูไนเต็ดขาดความเข้าใจในจังหวะแบบนี้มากๆเราจะเห็นเลยว่าแต่ละคนอย่างสมมติลาสมุติฮอยลุนยืนอยู่ด่านหน้าของเกมรับเล่นครึ่งสนามคู่ต่อสู้พยายามเอาบอลจี้มาฮอยลุนขยับมาปิดหน้าบอลจริงแต่เป็นการปิดแบบปุ๊บแล้วก็ยืนเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้ที่เหลือเนี่ยคอยดักจังหวะส่วนฮอยลุนก็ยืนแค่ว่ายืนเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้เขาเลี้ยงผ่านไปดื้อๆหรือปล่อยให้เขาจ่ายบอลผ่านตัวเองไปง่ายๆแล้วก็จบจังหวะยืนประคองไปตามตำแหน่งผมว่านี่มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่ควรเกิดขึ้นสมมติยกตัวอย่างว่าลิเวอร์พูลอันนี้บอกก่อนว่าที่ต้องยกลิเวอร์พูลเพราะว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ถือเป็นทีมที่มีความสม่ำเสมอมากที่สุดในแง่ของวิธีการเล่นหรือฟอร์มการเล่นเพราะว่าเขาคือแชมป์พรีเมียร์ลีกการเป็นแชมป์ลีกเนี่ยมันก็หมายความว่านี่คือทีมที่มีความสม่ำเสมอผมเห็นหลายต่อหลายครั้งว่านักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนเวลายืนเกมรับไม่ว่าจะเป็นนักเตะตัวรุกอย่างซาร่าหรือนักเตะตัวรับหรือตำแหน่งไหนก็ตามเวลาเจอสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้ต้องเลี้ยงลุยเข้ามาเขาจะไม่ยอมให้ผ่านไปง่ายๆหรือต่อให้จังหวะนี้ผ่านกูมาแล้วแต่กูก็จะวิ่งไปขย้ำต่อไม่ยอมให้ผ่านไปแบบที่วิ่งไปสบายๆแล้วไปหนักที่เพื่อนอย่างเดียวไม่ต่อให้ผ่านไปแล้วกูก็ต้องตามไปเก็บตัวนี้ไม่ได้ไปเก็บอีกตัวหนึ่งให้ได้เพื่อให้มันลำบากที่สุดในการเจาะเกมรับพวกเขาเขาพยายามเล่นเกมรับด้วยกันเล่นเกมรุกด้วยกันทำงานหนักในทุกจังหวะพยายามเอาชนะทุกจังหวะเอาชนะทั้งจังหวะในเกมจังหวะที่ตัวเองครองบอลดวล1ต่อ1จังหวะที่คู่ต่อสู้เลี้ยงใส่ต้องดักให้ได้ต้องหยุดให้ได้คู่ต่อสู้ง้างเท้าจะยิงต้องรีบพุ่งกระโจนเข้าไปบล็อกแต่นักเตะยูไนเต็ดขาดความตระหนักรู้ขาดความตื่นตัวในจังหวะแบบนี้มากๆถ้าเพื่อนๆได้ดูไลฟ์บ่นหลังเกมผมพูดเรื่องแบบนี้เกือบทุกนัดนัดที่เราชนะบิลเบาผมก็บอกว่าเราชนะจริงผลลัพธ์เราเก็บได้จริงแต่ว่าวิธีการการเข้าบอลความตื่นตัวความตระหนักรู้ในจังหวะต่างๆต้องช่วยเล่นเกมรับต้องไปปิดหน้าบอลเราเล่นเหมือนนักเตะแบบเอื่อยเฉยแบบไม่เป็นไรไม่ใช่หน้าที่กูเกมรับปล่อยอูกาเต้วิ่งอูกาเต้ก็วิ่งพล่านมันปิดไม่หมดคาเซมิโร่ก็วิ่งพล่านก็ปิดไม่หมดโยนภาระเกมรับว่ากองหลังก็เล่นไปดิปิดหน้าบอลกูก็ยืนตามตำแหน่งแล้วไงไม่หลุดแต่ไม่ได้พยายามจะช่วยจริงๆนี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมเนี่ยจำเป็นต้องจัดการให้ได้เพื่อให้ทีมทีมเนี่ยเล่นให้ได้ถ้าเกิดว่านักเตะมันยังเป็นแบบนี้แต่รูเบน อโมริมยังส่งลงอยู่แบบเนี้ยปัญหาคำถามคืออ้าวอย่างนี้จะไปโทษใครอ่ะก็นักเตะมันไม่ทำแล้วรูเบน อโมริมจะบอกว่านักเตะไม่ทำผมไม่รู้ทำไงเอ้าเฮ้ยนี่มันงานคุณนี่คือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบมันถ้านักเตะมันไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำถ้าคุณดูว่ามันทำไม่ได้คุณก็แค่เปลี่ยนออกแล้วเอาคนอื่นไปทำแทนแต่ปัญหาวนกลับมาที่เดิมทรัพยากรนักเตะยูไนเต็ดแม่งมีแค่นี้ถ้าเอาตัวนี้ออกก็ไม่มีสำรองเอาใครไปทดแทนได้แล้วเนี่ยมันวนกลับมามันเป็นปัญหาที่วนลูปมาผมเลยย้ำอยู่เสมอว่าปัญหาของยูไนเต็ดที่เราเห็นในสนามเนี่ยปัญหาจริงๆมันไม่ได้แค่เรื่องในสนามแต่มันมีปัญหาในเรื่องของภายใน มีปัญหาเรื่องขุมกำลังเรื่องตัวรูเบน อโมริมการตัดสินใจการออกมาสัมภาษณ์เอาจริงๆก็ไม่ควรพูดในหลายอย่างเหมือนกันแต่พูดมาแล้วก็ช่างมันหรือบอร์ดบริหารการคัดสรรบุคลากรเข้ามาตั้งแต่เฮดโค้ชอย่างอโมริมกับการคัดสรรนักเตะเข้ามาดีจริงแล้วถูกต้องแล้วหรือเปล่าและไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้เพราะเป็นปัญหาดินพอกหางหมูมาตั้งนานอโมริมการเข้ามาในช่วงเวลาแบบนี้บอร์ดบริหารจะลอยตัวไม่ใช่ความผิดกูก็ไม่ได้อินออสก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆกับการที่พายูไนเต็ดมาอยู่กับฤดูกาลแบบนี้มีผลงานแบบนี้พวกเขารับเต็มๆการเลือกแก้ปัญหาตลาดแรกตลาดมกราของอโมริมและเอาแพทริกดอกูเข้ามานั่นคือดีที่สุดแล้วจริงหรือเปล่าตั้งเป็นคำถามกันไปเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดตรงนี้มันว่าไม่ได้ว่าจะเป็นแค่อโมริมคนเดียวแต่อโมริมเป็นคนที่สามารถแก้มันในสนามได้เยอะที่สุดได้มากที่สุดเพราะหน้าที่เขาคือเฮดโค้ชถ้าเกิดเขาไม่แก้มันก็ไม่มีใครแก้แล้วตรงนี้เพราะฉะนั้นอโมริมก็เลยมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องโดนกระแสว่ากดดันกันไปนั่นเองครับทีนี้นอกจากเรื่องวิธีการเล่นหรือรูปแบบการเล่นก็คือเรื่องการจัดการของตัวรูเบน อโมริมส่วนตัวผมรู้สึกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยเขายืดหยุ่นวิธีการแล้วนะอย่างที่บอกเมื่อกี้แต่ว่ากว่าจะตัดสินใจยืดหยุ่นได้เนี่ยก็พายูไนเต็ดแบบโอ้โหซบเซาเละเทะไปหมดผมว่าเขาก็ช้าเกินไปกว่าจะยอมยืดหยุ่นกว่าจะคิดได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆว่ะนักเตะชุดนี้แม่งต้องยอมต้องเสียเวลากันหน่อยและต้องเล่นแบบยืดหยุ่นไปก่อนและเอาหลัง3ไปก่อนแล้วเปลี่ยนวิธีการแบบที่นักเตะถนัดผมว่ากว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องพวกนี้แล้วยืดหยุ่นอ่ะมันใช้เวลานานเกินไปมันนานจนสถานการณ์ยูไนเต็ดตอนนี้ในลีกแม่งกลับมาไม่ได้แบบที่เละที่สุดในประวัติศาสตร์ไปแล้วรวมถึงการตัดสินใจหมุนเวียนเปลี่ยนตัวผู้เล่นมันก็ชวนตั้งคำถามว่าเอ๊ะการใช้ตัวจริงวันนี้ใช้คนนี้อีกวันใช้อีกคนนึงแบบนี้ต่อเนื่องเกมสำหรับคนนี้มันดีจริงหรือเปล่าทั้งที่ลำดับความสำคัญจริงๆมันเป็นยูโรป้าลีกมาตั้งนานแล้วแต่เขาเข็นผู้เล่นตัวหลักมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายนักเตะตัวหลักก็เวียนหน้าบาดเจ็บทั้งที่ขุมกำลังสำรองก็มีเด็กๆที่ใช้เวลาในสนามได้บ้างแล้วควรมีโอกาสขึ้นมาได้บ้างแล้วจะได้พักตัวหลักตัวใหญ่บางครั้งมีการใช้แต่ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่าเขาตัดสินใจเรื่องพวกนี้ดูช้าไปหน่อยไอ้ตรงนี้ผมก็รู้สึกส่วนตัวว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของรูเบน อโมริมด้วยเช่นกันตัวเขาเจอสถานการณ์แบบนี้เจอผลการแข่งขันแบบนี้เขาเองเพิ่งมาคุมทีมเขาก็ไม่อยากให้มันเลวร้ายไม่อยากไปเสี่ยงกับเด็กๆดาวรุ่งหรือเปล่าเขาก็เลยอยากใช้ชุดใหญ่อยากใช้ทีมที่ดีที่สุดเพื่อให้ทีมลงไปเล่นให้ดีและเก็บผลการแข่งขันให้ได้พอมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จนเขาแบบสุดท้ายแล้วเขาต้องยอมจริงๆก็คือทีมมีลุ้นแค่รายการเดียวแล้วแล้วมันใกล้แล้วเขาถึงจะตัดสินใจใช้เด็กแต่ก็ยังใช้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยยังใช้แบบกล้าๆกลัวๆผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นโค้ชหรือเป็นผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์มากกว่านี้เขาอาจจะกล้าตัดสินใจที่มันเด็ดขาดกว่านี้หรือว่ามองเกมขาดไปกว่านี้ตั้งนานแล้วก็เป็นได้ไอ้ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์กันได้นะครับถัดมาก็คือเรื่องของการพัฒนานักเตะภายในทีมหรือการแก้ไขให้นักเตะมันสามารถเล่นกับเขาได้ผมว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพัฒนาหรือแก้ไขอะไรพวกนี้ภาพชัดสุดคือคาเซมิโร่เนาะอโมริมมาตอนแรกแทบไม่ใช้เลยใช้ไปเกม2เกมแล้วก็ไม่เอา หลังจากนั้นก็ไปเอาโทบี้คอริเยอร์วนมาเล่นแทนคาเซมิโร่ด้วยซ้ำเขาเองก็เพิ่งมีสัมภาษณ์ว่าคาเซมิโร่ทำงานหนักทำงานยอดเยี่ยมเรามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันคาเซมิโร่ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการพัฒนาตัวเองจนตอนนี้เป็นคนสำคัญเขายกเครดิตทุกอย่างให้กับคาเซมิโร่ไอ้ตรงเนี้ยคนที่พัฒนาคนที่แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่ะสังเกตไหมมันเป็นนักเตะในเกรดระดับแชมเปี้ยนอยู่แล้วซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าตั้งแต่แรกๆที่คุณทำงานกับเขาแล้วคุณรู้ว่าคุณจะใช้แบบนี้แต่คาเซมิโร่ยังไม่ได้ตรงไหนน่าจะคุยกันตั้งแต่แรกๆไหมเราจะได้เอาจุดแข็งคาเซมิโร่มาเป็นตัวชูแล้วใช้งานเขาได้ตั้งแต่แรกนี่กลายเป็นว่ากว่าเราจะได้ใช้คาเซมิโร่จริงๆเนี่ยไม่เหลืออะไรในลีกให้ลุ้นแล้วไม่เหลือความต้องการใดๆแล้วในพรีเมียร์ลีกเละเทะไปหมดแล้วกลายเป็นใช้คาเซมิโร่แค่ในยูโรป้าลีกไปแล้วเพราะสำคัญที่สุดถ้าอมริมยืดหยุ่นตั้งแต่แรกพูดคุยตั้งแต่แรกอะไรตั้งแต่แรกมันก็อาจจะไม่ถึงวันนี้ก็ได้แต่ลองสังเกตว่านักเตะที่ปรับปรุงแก้ไขตัวเองแล้วดีขึ้นแม่งคือนักเตะประสบการณ์สูงอย่างคาเซมิโร่ที่เหลือก็เป็นเด็กเลยที่เพิ่งมาใหม่อย่างเลนี่โยโรอาจจะมีเรื่องอาการบาดเจ็บร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงที่แบบมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนตลอดฤดูกาลตั้งแต่ย้ายมาไอ้ตรงเนี้ยน่าจุกจิกใจเล็กน้อยแต่เรื่องพัฒนาการโยโรดูดีขึ้นเมื่อเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวซ้ายหรือตัวขวาเราจะสังเกตว่าจากที่เล่นระบบหลัง4เป็นเซนเตอร์คู่เขาก็เล่นตามจังหวะยังไม่ชัดเท่าไหร่พอยุคอโมริมมาเขามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวขวาจังหวะเล่นเกมรับคอยซ้อนวิงแบ็คคอยดักช่วยกองกลางไอ้แบบเนี้ยพอได้เห็นว่าโอเคน้องมาเล่นได้ประมาณนี้แต่พอยิ่งเล่นนานเกมเข้าเรื่อยๆลงเล่นต่อเนื่องความเข้าใจของเลนี่โยโรในตำแหน่งเซนเตอร์ซ้ายคือเขาเริ่มสนับสนุนเกมรุกมากขึ้นเข้าไปมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นแบบเนี่ยเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวขวามันต้องเล่นแบบนี้มันต้องดันขึ้นไปเลยมันต้องเอาตัวพุ่งขึ้นไปคอยไปช่วยเกมรุกผมว่าโยโรคือตัวอย่างการพัฒนาที่แบบเนี่ยกับตำแหน่งกับวิธีการเล่นอโมริมโยโรพัฒนาขึ้นมาแต่ก็กลายเป็นซวยว่าบาดเจ็บไปอีกส่วนนอกเหนือจากนี้ผมรู้สึกว่าแม่งก็เล่นกันเหมือนเดิมนะดิโอโก้ดาโลก็คือคุ้นชินกับตำแหน่งคุ้นชินกับการเล่นแบบนี้ไปแล้วก็เลยพอจะประคับประคองได้แฮร์รี่แม็คไกวร์กับการเล่นหลัง3เขาถนัดอยู่แล้วในการเล่นหลัง3เพราะเขาเคยเล่นมาแล้วกับทีมชาติอังกฤษแล้วเล่นเป็นตัวกลางคอยจัดการลูกกลางอากาศคอยดักจังหวะเขาถนัดอยู่แล้วไม่ต้องใช้ความเร็วไม่ต้องใช้การบุกขึ้นไปอะไรแบบนี้ผมว่าผมไม่เรียกว่าพัฒนาการนะผมว่าเขาก็เล่นได้ตามฟอร์มตามมาตรฐานของเขาลินเดเลิฟนี่ทรงๆเลยตัดออกไปมาซาอุยก็มาตรฐานของเขาเป็นแบบนี้ตรงกลางอูกาเต้ก็เล่นตามทรงคาเซมิโร่พัฒนาขึ้นบรูโน่ก็แค่ยืดหยุ่นตัวเองใช้ความขยันและก็ใช้ความสามารถทักษะในการออกบอลตามระยะใช้ความขยันในการไล่บอลเล่นตัวล่างก็ออกบอลแนวยาวได้ขยันช่วยวิ่งไล่บอลแต่การยืนพื้นที่เล่นเกมรับก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่ส่วนไปเล่นตัวบนอาจจะขาด speed การดวล 1-1 แต่ก็มีเรื่องความขยันวิ่งไปในจุดต่างๆจ่ายบอลได้เสียหรือลุ้นยิงไกลอะไรแบบนี้ก็เป็นความสามารถปกติของบรูโน่ที่เราเห็นกันมาอาเลฮันโดกานาโชก็ไม่ได้เล่นเบอร์ 10 ตัวซ้ายหรือตัวขวาได้แต่ต้องไปเล่นเป็นตัวนอกแล้วให้วิงแบ็กตัดหุบเข้ามาเล่นข้างในเอาก็เหมือนเป็นการยืดหยุ่นให้กานาโชเล่นแบบที่ตัวเองถนัดมากกว่าอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการพยายาม adapt เข้าหากันส่วนลาสมุดฮอยลุนผมว่าก็ยังเหมือนเดิมนะมาวันแรกที่อมริมเดินมาเจอฮอยลุนเป็นแบบไหนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้สึกว่าฮอยลุนดีขึ้นจังหวะจับบอลก็ยังดูกระโดกกระเดกเหมือนเดิมบอลแรกบอล2ก็ไม่ได้ดี first touch มีปัญหาจังหวะลุ้นยิงประตูก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ต้องลุ้นทุกบอล จังหวะอยู่ดีๆน่าจะจ่ายก็ไปยิงจังหวะน่าจะยิงแม่งก็ไปจ่ายจังหวะจับน่าจะได้ยิงก็กลายเป็นจับลั่นจังหวะต้องพุ่งไปในกรอบแม่งก็ยังชะลออยู่หน้ากรอบจังหวะต้องมารับบอลแล้วรีบพุ่งเข้าไปกลายเป็นรับบอลแล้วไปยืนทับกับเพื่อนมันยังมีปัญหาเหมือนเดิมเลยครับผมก็มองว่าเรื่องของการแก้ไขหรือพัฒนาทีมที่มีเนี่ยอโมริมก็ไม่ได้จับต้องทีมแล้วพัฒนาทีมหรือแก้ไขจุดต่างๆให้ทีมมันกลมกลืนได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ต้องวงเล็บไว้ว่าเขามากลางทางเขามากลางฤดูกาลพอมากลางฤดูกาลปัญหาคือมันไม่มีเวลามากมายในการฝึกซ้อมหรือพูดคุยกันเต็มที่พูดคุยฝึกซ้อมได้ยืดร่างกายเล็กน้อยทำความเข้าใจเล็กน้อยก็ต้องเตรียมทีมแข่งแล้วแล้วยูไนเต็ดเป็นทีมที่แข่งสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์ด้วยไม่ได้เก่งหรอกนะแต่มันดันไปได้ในยูโรป้าของมันน่ะก็เลยกลายเป็นโปรแกรมแม่งก็ชุกอีกการจะมาฝึกซ้อมแก้ปัญหาหรือว่าปรับจูนทีมให้เข้าใจกันลึกๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากฉะนั้นก็ต้องให้เวลาเขาในช่วง pre-season แล้วมาดูว่าเมื่อเป็นทีมของเขาทีมที่ยังอยู่ปัจจุบันนี้ไม่รู้จะเหลือใครบ้างกับทีมที่จะเอาเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้จะเป็นใครบ้างอีกเมื่อเข้ามาแล้วเอามาทำความเข้าใจกันพูดคุยกันฝึกซ้อมกันเตรียมทีมกัน pre-season ถ้าเกิด pre-season จบแล้วเริ่มฤดูกาลใหม่ถ้าไม่ดีขึ้นตรงนั้นแหละเราค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์อโมริมว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนเดิมวะหรือว่าชื่นชมเฮ้ยมันดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไปถึงตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับรูเบน อโมริมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้คือประเด็นของเด็กผีมีเรื่องเล่าถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ